หลักการของ palliative นะ เรายอมรับว่าความตายเป็นมิติหนึ่งของชีวิต แน่นอนถึงจุดหนึ่งทุกคนก็ต้องตายนะอาจจะแก่ตายหรือเป็นโรคตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะ และเมื่อระยะท้ายมาถึงเราจะไม่เร่งหรือไม่ยื้อความตายที่คอยข้างหน้าและเมื่อความตายมาถึงนะคนไข้เป็นมะเร็งเต็มปอดและเคมีบำบัดก็ไม่ได้ผล การที่จะยื้อความตายโดยใช้เครื่องพยุงชีพต่างๆนะเช่นใส่ท่อช่วยหายใจเครื่องช่วยหายใจรักษาใน ICU มันอาจจะยื้อความตายเขาไปได้เป็นวันๆหรือไม่กี่สัปดาห์แต่ความทุกข์ทรมานจากการใช้เครื่องพยุงชีพมันแสนสาหัสกับการที่เขาต้องอยู่ใน ICU ไม่มีคนที่รักอยู่ใกล้มีแต่หมอกับพยาบาลที่เขาไม่คุ้นเคยนะคะเพราะตัวนี้ก็เป็นหลักการของ palliative เราไม่เร่งแต่ขณะเดียวกันเมื่อความตายมาถึงเราจะไม่ยื้อที่สำคัญนะคะ บ้านเราปัจจุบันคนเราก็มี health literacy เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการดูแลตัวเอง แต่ขาดการเรียนรู้เรื่อง death literacy มีการศึกษาของ IHPP นะคะก็พบว่า ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เงินในระบบสุขภาพเนี่ยใน1ปีสุดท้ายก่อนจะตายนะ แล้วก็ครอบครัวจำนวนเยอะได้รับผลกระทบนะบางครอบครัวแบงก์รับจากการรักษาจนกระทั่งดูแลถึงระยะสุดท้ายในบ้านเราเนี่ยคนไข้ของตัวเองแทบทุกคนถ้าเขารู้ว่าท้ายสุดของเขาคุณหมอขอกลับบ้านเถอะไปอยู่ท่ามกลางลูกหลานนะเป็นทีมดูแลประคับประคองก็จะส่งต่อเชื่อมต่อการดูแลจัดการอาการที่บ้านให้เขาสามารถเสียชีวิตที่บ้านได้อย่างสงบสบายนะคะ และที่สำคัญนะคะมีการศึกษาของ TDRI เขาศึกษาภายใต้คนไข้ที่เป็นมะเร็ง under UC นะคะ1เดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตถ้าเสียชีวิตในโรงพยาบาลค่าใช้จ่าย 40,000 กว่าบาท เสียชีวิตที่บ้านค่าใช้จ่าย 20,000 กว่าบาท โดยที่เขาคิด 15,000 บาทเป็นค่า caregiver เป็นค่าคล้ายกับ ตอบแทนการ ไม่มีรายได้จากการทำงาน ที่เราเห็นละการตายบ้านนะมันตายท่ามกลางคนที่เขารักในสถานที่คุ้นเคยนะตายอย่างสุขสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายของระบบสุขภาพ